บริเวณที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้เป็น ถ้ำธารลอดใหญ่นะครับ สวยมาก อากาศดี แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ นี่เป็นพระพิฆเนศ แล้วก็ไฮไลท์ อยู่ตรงนี้ครับ เป็นรอยพระพุทธบาทของจริงนะครับ พระพุทธบาทคู่ แล้วก็ ตรงนี้เป็น ข้างหน้าเป็นรอย ธรรมจักรนะครับ ที่พุทธองค์ประทับไว้ เมื่อสมัย พุทธกาลนะครับ แล้วก็สังเกตอีกนิดนึง ที่บริเวณเนินหินที่ประทับรอยพุทธบาทจะมี น่าจะเป็นเฟิร์นหรือเปล่า ตะไคร่สีเขียว ขึ้นปกคลุมอยู่เต็ม แต่ว่า ก้อนหินบริเวณอื่น กลับไม่มีเลย เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะครับลองสังเกตดูครับ มีแค่บริเวณเนินหินที่ประทับ รอยพระพุทธบาทคู่ แค่นั้นเองนะครับ โอ้มหัศจรรย์มาก